อายุเยอะแล้วสามารถตัดเหนียงได้หรือเปล่า ปัญหาหลักของคนที่อายุเยอะขึ้นนะครับ ก็มักจะมีเหนียงอยู่ตรงกลาง ห้อยลงมาคล้ายๆไก่งวงครับ หรือภาษาอังกฤษเขาก็มีคำเรียกนะครับว่า turkey neck ครับ ซึ่งสาเหตุสำคัญของเหนียงในผู้สูงอายุนะครับ ส่วนใหญ่ก็มักจะเกิดจากผิวหนังภายนอกที่มันห้อย และกล้ามเนื้อภายในที่มันหย่อนยางโดยเฉพาะตรงกลางนี่แหละครับ การรักษาที่เห็นผลชัดเจนมากที่สุดเลยนะครับ ก็คือการผ่าตัดลดเหนียงนี่แหละครับ เทคนิคการตัดเหนียงที่ HERS Clinic นะครับก็ประกอบไปด้วย 3 ขั้นตอนสำคัญเลยครับ ขั้นตอนแรกคือการเก็บไขมันชั้นตื้นร่วมกับกระชับผิวหนังด้วยเลเซอร์ บริเวณรอบๆคอและกรอบหน้าเลยครับ ขั้นตอนที่ 2 ก็คือการตัดผิวหนังส่วนเกิน ร่วมกับตัดก้อนไขมันชั้นลึก ให้เหนียงที่มันห้อยๆอยู่ตรงกลางนะครับหายไป และขั้นตอนสุดท้ายคือการเย็บกระชับกล้ามเนื้อบริเวณรอบๆคอ ให้ตึงกระชับและหดเข้าไปครับหัตถการที่กล่าวมาแล้วนะครับเราใช้เฉพาะยาชาเท่านั้นครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีความปลอดภัยสูงมาก ลดความเสี่ยงจากการดมยาสลบด้วยครับถามว่าทำไมถึงใช้ยาชาก็เพราะว่าเจ็บน้อยแล้วก็บวมน้อยหลังทำครับและที่สำคัญนะครับที่ HERS Clinic เราใช้การผ่าตัดเหนียงแบบ 2 กล้องครับซึ่งเราใช้กล้องความละเอียดสูงช่วยในการผ่าตัด เราก็จะเห็นเส้นเลือดเส้นประสาทได้อย่างชัดเจน ยิ่งไปกว่านั้นครับการที่เราเห็นเส้นเลือดเส้นประสาทเนี่ยทำให้ตอนผ่าตัดเราเสียเลือดน้อยนะครับพอเสียเลือดน้อยแล้วหลังผ่าก็เลยจะบวมน้อย และแทบไม่ต้องพักฟื้นเลยครับ